เริ่มจะเละเริ่มจะเละ
สวัสดีค่ะน้องๆ อันนี้แม่บีไปร้านของเล่น 20 บาทมานะคะ น้องบีมดูสิ นี่อะไรเนี่ย ที่ปั๊มเป็นรูปการ์ตูน นี่เดี๋ยวมาแกะดูกันนะคะว่าเป็นแบบไหน
เป็นนี่เป็นที่ปั๊ม กับหมึกอะแล้วก็ปั๊มใส่กระดาษเป็นรูปการ์ตูนต่างๆน้องบีมเขาชอบเล่น
เอาไว้ให้คะแนนเด็กๆได้นะ เวลาแบบว่าทำความดีอ้าวให้แต้ม1คะแนน
เดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลย
แต่น้องบีมเขาจะไม่ชอบปั๊มกระดาษเขาให้แม่ปั๊มแขน
มีกี่แบบครับมีกี่แบบ
มา
นี่ตอนนี้
มาเรียกดอกจากว่าไหมอ่ะ
แม่บีก็แกะออกมาแล้วนะแบบมีดาวมี อันนี้รูปแต่ละแบบนะเดี๋ยวเราดูกันว่าพิมพ์ออกปั๊มออกมาแล้วเป็นแบบไหน
6 อัน นี่
ไหนโอ้สีแดง ปั๊มเลยบีมปั๊มบีมเอารูปไหนบีมเอาอันไหนอยากได้อันไหนปั๊มเลยครับปั๊มใส่กระดาษก่อนให้เพื่อนดูเป็นรูปแบบไหน
น้องบีมหยิบตัวปั๊มมา ใส่กระดาษ โอ้
ไหนดูสิโอ้เป็นรูปหมา
น่ารักอ่ะ อันนั้นเขาไม่ได้
นี่รูปต่อไปเดี๋ยวเราปั๊มกันเลยนี่เป็นรูปตามสติกเกอร์ข้างหน้าเลยนะครับ มันออกจะเละๆหน่อยนะเพราะบีม <laughs> ปั๊มกระจุยเลย นี
นี่่ อ้าวน่ารักอ่ะ
เหมือนอะไร Happy Birthday ไหนลองสิ
ใช่น่าจะใช่ นี่
โอ้นี่เป็นแบบ
Happy Birthday
Happy Birthday
นี่
อ๋อครับ
ไม่รู้ตัวการ์ตูนอะไร
ปั๊มเลย
นี่ดีกว่า นี่ตรงนี้ตรงนี้นี่
ชึบโอ้โหอันนี้สวยสวยสวยเบสเบสเบสเขียนว่าเบสนี่ ไหนต่อไปเลย
แมวแมว
แมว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 
ชับ
ปั๊มสิ
หน้าทางนี้
โอ้แมวสวยอ้าวปั๊มเลยดูซิเป็นรูปแบบไหน
นี่หมึกนะที่เขาให้มาเดี๋ยวน้องๆก็ปั๊มเข้าไปแบบนี้ เอาตรงนี้ตรงนี้ ปั๊บ นี
โอ้โหบีมเอาอันไหนแปะมือเอาบีมไหนดูดิ
่ แปะเองแปะ
แปะเองแล้วเพื่อนๆยังไม่เห็นเลยรูปอะไรไหนถือดีๆนี่น้องบีมเขาแปะมือให้
นี่ไงรูปนี้รูปนี้รูปนี้
อ๋อรูปเบสเบสอย่าเอามือไปจิ้มดิมือไปจิ้มรูปมันก็เลือนดิ แต่ก็ต้องคอยดูนะเพราะว่าหมึกเดี๋ยวมันจะเลอะถ้าปล่อยให้
ไม่งั้นอาจจะไปแบบปั๊มตามวอลเปเปอร์กำแพงบ้าน
ลูกๆเล่น นั่นแหละไม่ได้เลยเล่นเสร็จต้องเก็บเลยแหละปั๊ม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 แม่ปั๊มแม่
โอ้โห
ไหนดูสิสวยไหม นี่เขาปั๊มแขนแม่เขา <laughs> อ้าวตกลงปั๊มมาไหนปั๊มมาไหน
ปั๊บ
เริ่มจะเละเริ่มจะเละ เริ่มจะเละ ไปว่าเริ่มจะเละแล้วสำหรับคลิปนี้น้องบีมก็ต้องลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องน้องบีมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะ กดไลค์ให้ด้วยกดไลค์ให้น้องบีมด้วยนะครับสวัสดีครับ
กดไลค์ให้แม่บีด้วยนะคะ
บีมบ๊ายบายเพื่อนเร็ว
บ๊ายบายด้วยพูดด้วยบ๊ายบายค่ะ
สวัสดีครับด้วยสวัสดีครับด้วย